ใส่มือยัง
ยังเลยค่ะข้างนี้
เห็นไหมติดละ
โอ้ แบบ ไม่กี่ช่อก็ฟูเลยอะ
ใช่ เราสามารถติดข้างล่างหรือข้างบนก็ได้
แบบเด้งเลย ในชั้นยังไม่ไปถึงไหนค่ะขนตา มาเรียนต่อขนตาจ้า มีอุปกรณ์เดี๋ยวเดี๋ยว
หนีบขึ้นมาข้างบนนิดนึง เห็นไหม มัน
เดี๋ยวเช็ดนิดนึงนะ นางแบบลืมตาค่ะ
เราต้องลืมตาก่อน
ลืมตามองกล้อง นิ้วหน้านิ้วกลาง มองกล้องนะ หนึ่งสองสาม
นี่คือวิธีถ่าย ต่อขนตาใช่ไหมคะ
ใช่ หนึ่งสองสาม เออถ้าอย่างนี้โอเคกว่านะ มาเปิดแฟลช อืม นิ้วกลางกดหางตาแล้วก็ค่อยๆเปิดลูกค้าไม่ต้องลืมตานะเราใช้วิธีการเปิดแบบนี้ แล้วก็จับ iPad นี้ซ้อนเข้าไปนะเนี่ยนิ้วก้อยมือเนี้ยก็ดึงดึงตรงนี้ลงมาเห็นไหมคะ ดึงลงมา เนี่ย ดึงลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็วาง
วางไว้ใต้ขนตา
วางเก็บเก็บขนตาล่าง
อ๋อขนตาล่างโอเค
แล้วก็ค่อยๆรีด มันอาจจะมีขนตาล่างเล็ดลอดมาบ้าง ก็ไม่เป็นไรเห็นไหมคะ
อืมนี่คือวิธีการวาง
ใช่
อะไรนะ iPad เหรอ
ใช่อันนี้ iPad เราจะเก็บมันให้หมดก็ได้เราก็ขยับ
อ๋อติดสองอัน ต้องเก็บให้หมด
ติดอันเดียวค่ะติดอันเดียว
อ๋อติดใหม่
อันนี้เดี๋ยวเราจะถอดขนตา
อืม อันนี้ถอดขนตาเก่าออกก่อน
ใช่ เก็บไปชิดเลย อ่า นี่ก็เหมือนกันมาข้างนี้ก็นิ้วนางนิ้วกลางปึ๊บ
นิ้วนางนิ้วกลาง เคยทำนานแล้วประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
ตั้งแต่ยังไม่ไปอังกฤษอะ
อืม หนูไม่เคยต่อขนตาเลย
เป็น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 คนต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นน้องเขาอะเป็นนางแบบเนาะ
อันนี้ถ้ายังเก็บไม่หมดก็ไม่เป็นไร
แต่มันแสบ
เราก็ใช้กระดาษกาวเก็บได้
อืม
โอ้ยสิบกว่าปีแล้วน่าจะแสบอยู่นะ
ๆแสบมันมันแสบๆอะ มันก็ยังไม่ค่อยแบบ พัฒนาการมันแบบ มันยังไม่ยังไม่ใช่ยังไม่เจอเลยนะวาย <laughs> คนตาวาย
หนูเห็นในเน็ตเขาโพสต์กันขนตาวายคือจะแบบ เหมือนเหมือนมีแง่งสองอันอะเหมือนเป็นหนวดอะแล้วก็แบบ
อ๋อ
หนูเห็นโพสต์ในกลุ่ม
ใช่ไหม อันนี้คือการเอาขนตาที่ต่ออันเก่าออกนะคะ
ถอดถอดขนตา
ถอดถอดขนตา
ใช่อันนี้เราก็เป็นการเตรียมขนตานะคะเก็บขนตาล่างก่อน แล้วก็ป้องกันไม่ให้แบบ
เตรียมขนตา
อืม
ไม่ให้พวก
ไม่ให้ไม่ให้เหมือนว่าปิดปิดช่องที่จะแบบ
ปิดตานะ
ที่จะ ใช่ที่พวก อ่าตัวถอดครีมถอดน้ำยามันจะไหลเข้าไปในตาลูกค้า
อืม
อืม โอเคจากนั้นเราก็ป้ายครีมถอด
ใช่ครีมถอดไหมที่แสบเนี่ย
ถ้าถ้าโดนผิวหนังแสบ
ใช่ไหม ปุ้ยจำไม่ได้ว่าอันไหนมันแสบกันแน่
ถ้าโดนหนังตาลูกค้าก็คือแสบ
อ๋อเป็นเหมือนครีมเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือครีมถอดขนตา
หนูนาหยิบ tweezer อันที่ครูเอาไว้ดึงขนตาให้หน่อย สีเงินเงินอ่าโอเค
อ๋อมันเป็นพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง ก็ต้องมีกระดาษทิชชู่เตรียมไว้อะ
ใช่เอาไว้ใกล้ๆมือค่ะเผื่อเลอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ไว้ กระดาษทิชชู่เปียก กระดาษทิชชู่แห้ง
เราก็ควักออกมาดู ดูปริมาณให้ดูว่าขนตาลูกค้ามากน้อย แล้วก็เอาออกมาพักไว้ เราจะเราจะไม่จิ้มจากกระปุกแล้วมาป้าย แล้วมาป้ายอย่างนี้นะคะ
อืม
เพื่อความสะอาดนะ เห็นไหมคะ วางไปตรงข้อต่อเลยค่ะ กลิ่นเหมือนไอ้นี่เลยอะ แอปเปิลเลยอะ
อืมสีก็เหมือนแอปเปิล
อืม เห็นไหม วางไปตรงรอยต่อเลย วันนี้ดีจังเลยได้นางแบบมาถอดด้วยอะ ลองมาดึงดึงดูได้นะ
ทิ้งไว้ห้านาทีแล้วก็
ใช้ tweezer ลองลองดึงดูนะว่ามันหลุดหรือยัง
อืม
เนี่ยหลุดละ ไหมคะ
อืมหลุดง่าย
อืม เช็ดเช็ดรูปลงนะคะ
ตอนแรกเอาปุ้ย ปุ้ยพลาดไปตอนแรกเอากระดาษชู่เช็ดออกป่ะ
เช็ดอะไรคะ
เช็ดไอ้ตรงครีม ครีมเขียวๆอะ
เช็ดไอ้ตรงไหน
ไอ้น้ำยาเขียวๆที่ติดอยู่ที่ตาใช้กระดาษทิชชู่เช็ดออกก่อนป่ะ แล้วค่อยเช็ดอันนี้
อ๋อ ไม่ไม่เราใช้อันนี้คีบออกมา ใช้ tweezer คีบออกมาค่ะ
อ๋อ
ใช้ tweezer คีบออกมาแล้วก็เอา iPad ออกแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเช็ด
อืม
เช็ดเอาน้ำยาที่มันยังมีอยู่ออก ตัวที่เป็นตัวครีมอะค่ะ
อืม
เอาให้หมดให้เกลี้ยง เพราะว่ามันจะได้ไม่ไหลเข้าตาลูกค้าเนาะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทำสปาตาลูกค้า
อ๋อทำสปาตาก่อนที่จะเอาที่จะต่อ
ใช่
อืม
เว้ยไอไอเนี้ยดีมากเลยอะ ทิชชู่เปียกอันเนี้ย
อืม
มันไม่มันไม่ได้เหมือนเป็นกระดาษมันเหมือนเป็นผ้าน่ะมันเป็นเยื่อผ้าน่ะ
อืมปุ้ยก็ใช้อันนี้อยู่ มันจะมีแพ็คใหญ่
เดี๋ยวเราลองกดโฟมมันออกมานะ
อ๋อเป็นโฟม อันนี้เรากำลังสับขนตาสปาสปาโอ้ ไม่เคยเห็นสปาตาไม่เคยทำ
มันจะมันจะซอกซอนเข้าไปลูกค้าแสบไหม
ไม่ค่ะ
ดึงทิชชู่เปียกให้ครูแผ่นหนึ่ง แสบไหม
นี่คือการสปาตานะคะ
ค่ะ อ่ะหลับตานะหลับตาเดี๋ยวทำให้ คือการ เช็ดอะไรคะ เช็ดอะไรคะ
ไพรเมอร์
primer ค่ะถูกตบมือหน่อย
ไม่ใช่ โอ้ ย
เราไปสิบกะโหลกเหมือนกัน
สิบโล
primer เราเช็ด primer เพื่ออะไรคะ
ทำให้ติดแน่นขึ้นทำให้มันแห้ง
primer มีหน้าที่ทำอะไรขจัดอะไรออกคะ
ติดกัน
น้ำมัน
คราบความมันคราบ
น้ำมันความ
ความมันโปรตีน
โปรตีนที่ติดอยู่ใน ขนตาเนาะ
โปรตีนโปรตีน
อืม
อันนี้คือลง primer นะคะ
ลูกค้าเห็นไหมลูกค้าขนตา เส้นเล็กมากเราต้องทำด้วยเบาๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องฉีดโคนมากนะ นี่เราก็นั่นไปอย่างนี้เลยนะ ไมโครบัตหัวเล็กก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ก็ว่าดีเพราะถ้าใหญ่มันก็จะไอ้นี่ไปนะ
ใช่ มันจะอุ้มน้ำยาเยอะไปเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าซอกเล็กซอกน้อยอย่างเงี้ย
นะอันเล็กชอบอันเล็ก
เนี่ยถ้าถ้าเจอคนขนตาแล้วก็ตาเล็กๆประมาณอย่างเงี้ย โอเคเลยอะ พัดลมเป่าให้แห้ง
ต่อไปก็เป็นการพัดลม
คนนี้จะเอาสิบสองเลยเหรอ ลองสิบเอ็ด
ยก
ทีนี้พอเรายกปุ๊บ
อืม
เห็นไหมมันเกิดช่องว่าง
มันก็ตั้ง
เกิดช่องว่างข้างล่างด้วย แล้วช่องว่างอันนี้เราต้องปิดนะคะ ปิดเพื่อเวลาเราต่ออ่ะ ไม่ให้ไอกาวมันเข้าไปในตาลูกค้า
อ๋อปิดเพิ่มอีก
อืม เดี๋ยวเราทำทีละข้างเนาะ อ่า ครูขอปากกาเมจิกที่เราจะเขียนแมปอะค่ะ
อ๋อก็มาทำการโครง
ใช่แมป
วาดโครงแมป
ก็เริ่มจากหัวตา หางตา เราก็ซอยอย่างเงี้ยได้
กาวนะจ๊ะ
จากถ้าเราถนัดขวาเราต่อจากซ้ายมาขวา
ขนตาวายมาแล้วจ้า อ๋อ